เดี๋ยวนี้อย่าทะลึ่งนะไม่เอา
สวยอยู่ยาว
ใช่หรอ
Kok sini?
เออ
Hangat ah.
จะไปลุยตา
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ต้องทางนี้ไม่ได้เหรอทำไมต้องจับทางนี้อ่ะ
เอามันอินเทรนด์อะพี่ดาวคราวนี้มันอ๋อไม่ได้แบบต้องอินเทรนด์ว่ะแบบจำเรื่องเลยเปล่าเปล่าเปล่า ยับเลยเห็นไฟแต่เดี๋ยวมันจะท้ายไฟปีหลาเลยนะ
น้องถ่ายไฟแล้วก็ซูมดูดิ
ขึ้น เดี๋ยวเห็นตัวอะไรชูออกมา
นี่นี่ นี่ นี่แล้วก็ถ่ายแล้วก็ไว้มุมนี้ของเรานั้น แต่บ่งบอกว่าอ้วนมากเลยนะ ถ่ายวิดีโอลาแรก
เต็มหน้าจอเลยใช่ไหม
มันเก่งแล้ว
ทักทายหน่อยสิ
ภาพนี้อ้วนทั้งคู่เลยนะ
พี่แบน
ภาพนี้ต้องเก็บไว้ที่ระลึก
ต้องมาทางนี้ก็ต้องมาทางนี้
ไปแล้ว เสือก นี่เสลอจริงมัน
ไม่เห็นหน้า โอ้โห นะพันเพนทำงานหน่อยโอ้โหเต็มจอ
ในซิวเลย
นี่พี่ดาวด้วย
นี่
นี่แกพยายามปิดนะแกพยายามปิดพุงแกนะ
เบียดกัน
เออ
ถ่ายรูปกับหนึ่งหนึ่ง